เราจะสามารถสมัครเปิดบัญชีกับ iq option ได้ยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คาดว่าเพื่อนๆน่าจะอยู่ในเว็บไซต์ ไอ คิว โปรเฟสเซอร์ ดอท คอม นะครับ ก็ให้มาคลิกตรงนี้ก็ได้ เปิดบัญชีทดลองครับ ตรงเมนูเนาะ หรือข้างล่างนี้คลิกที่รูปภาพนี้ครับ เริ่มต้นฟรี เขาก็จะพามาหน้าต่างของเว็บไซต์ iq option เพื่อทำการเปิดบัญชีครับ แล้วก็กดที่เปิดบัญชีทดลองฟรีครับ เขาก็จะให้เรากรอกอีเมล address เนาะ เราก็กรอกอีเมล อีเมลเนี่ยต้องอ่าบอกกันว่าต้องเป็นอีเมลที่เราใช้งานจริงๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะให้เรามีการยืนยันอีเมลนะครับ รหัสผ่านเราก็ตั้งไปเลย ก็คือหลังจากที่เรากรอกอีเมลกรอกรหัสผ่าน แล้วเราก็กดติ๊กยอมรับเงื่อนไขเนี่ย แล้วเราก็สร้างบัญชี เราก็สามารถเข้าสู่ระบบและเปิดใช้งานแพลตฟอร์มของ iq option ได้เลยครับ ทีนี้หลังจากที่เราเปิดบัญชีกับ iq option เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องทำยังไงต่อ ก็ให้มาที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมครับ เล้งก็จะแนะนำให้ไปที่แนะนำมือใหม่ครับ คลิกเข้าไปเนาะ ก็จะมาหน้าต่างเว็บไซต์นี้นะครับ ในหน้าต่างนี้เนี่ยก็จะมีวิธีสอนวิธีเปิดบัญชีก็เมื่อกี้ได้เปิดกันไปแล้ว ส่วนเบอร์ อาร์ สองก็คือวิธีใช้ใช้งานแพลตฟอร์มและตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็กดเข้ามาที่เบอร์สองนี้ก็คือจะสอนวิธีการใช้งานแพลตฟอร์ม iq option ทั้งหมด วิธีต้องตั้งค่า iq option ทั้งหมด ตั้งโซนเวลา ตั้งอะไรต่างๆนะครับ ส่วนสามก็คือหลังจากที่เราได้ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมายืนยันบัญชีนะ สี่ก็คือวิธีเติมเงินถอนเงินในการเทรดจริงนะครับ ส่วนห้านี้ก็คือคลิปการเรียนรู้ทั้งหมดเนาะ ก็เล้งจะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ สัปดาห์นึงอาจจะลง สองสาม คลิป สองสาม คลิปก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วค่อยๆทำกำไรกันให้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็แอดไลน์เล้งมากดที่รูปไลน์ก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าไลน์เนาะ แล้วก็แอดไลน์เล้งมานะครับ มีคำถามอะไรก็แอดไลน์เล้งมา แล้วก็หลังจากที่แอดไลน์มาแล้วเนี่ยเล้งจะจะพาเข้ากลุ่ม เป็นกลุ่มของเล้งเองเนาะ ก็จะมีการพูดคุยกันว่าเทรดยังไงอะไรไง มีการเล้งก็จะเอาไว้แจ้งข่าวสารต่างๆ เผื่อเล้งมีคลิปใหม่ๆมา ก็อาจจะแจ้งไปที่ในกลุ่มของเราได้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับข่าวสารได้อย่างรวดเร็วเนาะ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเล้งจะลงเพิ่มมาให้นะครับ ในแนะนำมือใหม่เนี่ย ก็คือจะมีกลุ่ม Facebook ที่ตอนนี้อ่า เป็นกลุ่มของเขาเรียกว่ากลุ่มของโค้ชโดมแหละ เขาเปิดเอาไว้ โค้ชโดมคือหนึ่งในโค้ชนะครับ ที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว เป็นกลุ่มการเรียนรู้เราเข้าไปก็ไปศึกษา มือใหม่ก็เข้าไปศึกษา จะมีเพื่อนๆมาคอยโพสต์ในคลิปต่างๆ หรือว่าออเดอร์ที่เขาเข้าเขาก็จะมาพูดคุยกันว่าออเดอร์นี้ทำยังไง คลิปนี้ควรออกยังไง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แลกเปลี่ยนความรู้กันในในกลุ่มนั้นๆนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆในคลิปหน้าเนาะ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ